เฮ้ยมาแล้ว ไหนเมื่อกี้มันขึ้นวิ่งนี่ เออมาแล้วมาแล้ว ไม่มาแล้วช่างแม่ง ผมบอกแล้วกันครับ เออ ล่อมันทำไมแม่งไม่ลงมาวะเออ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ ลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ผมด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับอย่าลืมติดตามผมนะครับ